มัน <laughs> โอ้ย เฮงจัง เมื่อนี้วันที่สิบสามเนาะ สิงหา มาจากลมเกาว่ามีจักเบ็ดแจงจางปาง มาเข้าเขตตำบลอีปุ่มบ้านตะข้องแล้วโอ้ยตายตายตาย ตกดีขนาดข้างในนี่นะ แต่ก็เป็นโชคดีของไทยบาสเนาะเพราะว่าเขาเฮ็ดข้าวโพด ตรงทางเข้ามาก่อนนั้นน่ะฝนบ่ตกข้าวโพดข้าวเหี่ยวเต็มแต่เข้ามาในบ้านตัวเองดูสภาพ อ้าวมืดฟ้ามัวดินนะฮะ <laughs> นี่ครับแบบ ใบกว่านี้ก็ บ่ได้ละ บ่เห็นหงเห็นใส เนาะ เอาอยู่สี่สิบนี่นะ โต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  มันยังวะ อืม อืม พ่นดีแฮะ ชุ่มช่ำ ข้างในที่มีแต่พ่นอ่ะ ฝนตกมาตั้งแต่ สิบแปดพฤษภา คำถามคำเดียวว่าบ่เคยหยุดหยุดบ่ได้เกิดช่องเมอ ตั้งแต่สิบแปดพฤษภานะ ฝนลงได้ทุกวัน ลงแบบช้ำๆเลยช้ำหัวใจแบบเนี้ย มืดมืดมืด เออมีคนบางคนอาจว่าเอ้ยทางอื่นบ่ตกเนี่ย แต่ข้างในอะตกตลอด เนี่ยดู อ้าวเขาก็บ่เปิดไฟรีจังหน่อยเนาะไฟตัดหมอกไฟรี <laughs> เนาะอืม อ๋อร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 อ นู่นบ้านก็ยังตกมันสิหยุดบ่มื้อเนี้ย อืม โอ้ โห มันตกไล่ไปทางนั้นเนาะมันก็ทางนี้เริ่มอีสบางแล้ว ก็ยังชั่วขึ้นแล้ว ขับรถอะ อืม นี่ เขตตำบลอีปุ่มละ ตั้งแต่ตกมานี่คือตั้งแต่เขตตำบลอีปุ่มนี่นะ